ทีมงานคอดฟาเตอร์ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ มาดูเหตุยิงกันครับ อาเขยยิงหลานสองสามีภรรยาเสียชีวิตทั้งคู่เลยครับ และก็เอาปืนตีหัวพ่อที่จะเข้าไปช่วยลูกสาวเลือดอาบเลย เพราะว่ามีเรื่องระหองรองแหรงไม่ถูกกันไม่กินเส้นกันมานานหลายปีแล้วครับ คือแทบจะตัดญาติกันแล้ว เดี๋ยวเรื่องมันเป็นยังไงนี่ค่อยมาว่ากันนะครับ ไปดูตอนเกิดเหตุกันก่อน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วง เก้าโมงครึ่งวันนี้ครับ ตำรวจสภ.หาดใหญ่รับแจ้งเกิดเหตุยิงกันในซอยที่อยู่ตรงข้ามกับซอย ห้า ถนนสุประสานรังสรรค์ในเมืองหาดใหญ่ครับ ใกล้ๆกับที่เขากำลังสร้างซุ้มประตูหน้าสวนหย่อมสุประสานรังสรรค์แถวนั้นนั่นแหละครับตำรวจสภ.หาดใหญ่ไปกันครบทุกชุดเลยครับ นำโดยพันตำรวจเอกธรรมรัตน์เพชรหนองชุม ผู้กำกับพันตำรวจโทอนุวัฒน์วิทิชัยรองผู้กำกับสืบสวน พันตำรวจโทธีรวุฒิแสนอินสารวัตรสืบสวนสอบสวน พร้อมชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาชุดสืบสวนภาคเก้าและก็เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าไปเร็วมากพร้อมมาก ที่เกิดเหตุเป็นซอยตันอยู่ลึกเข้าไปจากถนนใหญ่ราวร้อยเมตรได้ครับ จุดที่ยิงกันอยู่หน้าบ้านเลขที่ สองสามห้าทับสี่หก กับอู่ซ่อมรถยนต์เลขที่ สองสามห้าทับสองสาม ซึ่งอยู่ติดกันครับ นี่คือคนยิงครับ ช่างหนุ่มหรือนายบุญหนักวงชอุ่ม อายุ หกสิบสี่ ปีครับ เป็นเจ้าของอู่นั่งรอมอบตัวอยู่ในอู่ยอมรับสภาพ ส่วนคนถูกยิงบาดเจ็บมีสองคนครับ คือนายพงศักดิ์นันทบุตรอายุ สามสิบหก ปีหรือว่าต่อ และนางสาวกิติยา สุกระมณีอายุ สามสิบสาม ปีหรือว่าเตยครับ ทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันนะครับ และก็มีศักดิ์เป็นหลานของช่างหนุ่มครับ อยู่บ้านข้างๆติดกับอู่ สามีภรรยาคู่นี้ครับเขาเรียกช่างหนุ่มว่าอาหนุ่มครับ ถูกช่างหนุ่มใช้อาวุธปืน เก้า มม กระหน่ำยิงหมดแม็กเลยครับ ช่างหนุ่มก็ไม่รู้ว่ากี่นัดครับ ไม่ได้นับ สามีถูกยิงภายในรถเก๋งซึ่งเป็นรถไฟฟ้าคันนี้ครับ เป็นรถแกร็บคาร์ตอนที่กำลังขับรถมาจอดหน้าบ้านนะครับ ยังไม่ทันจอดเลยครับ โดนยิงเลย ส่วนภรรยาถูกช่างหนุ่มวิ่งเข้าไปยิงในบ้านครับ ทั้งคู่ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ ถูกส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่ เพราะว่าถูกยิงเข้าจุดสำคัญแต่แถวลำตัวคนละหลายนัดเลยครับ นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่ช่างหนุ่มลงมือก่อเหตุนะครับ ไปยิงสามีก่อน แล้วก็วิ่งเข้าไปยิงภรรยาในบ้าน นอกจากนี้ยังมีคนบาดเจ็บอีกหนึ่งคนนะครับ คือลุงต้อยนายสุรชาสุกระมณีครับ อายุ หกสิบเอ็ด ปี เป็นพ่อของสามีภรรยาที่ถูกยิงครับ ภรรยาเป็นลูกสาว สามีเป็นลูกเขยครับ ถูกช่างหนุ่มใช้ปืนตีหัวจนหน้าผากแตกเลือดอาบตอนที่วิ่งเข้าไปช่วยลูกสาวในบ้านครับ ส่วนปืนที่ก่อเหตุก็ยังตกอยู่ในบ้านนะครับ นี่คือปืนเก้ามมครับ กระเด็นไปตกอยู่ในซอกข้างเครื่องซักผ้าครับ แมกกาซีนก็กระเด็นไปตกอยู่บนพื้นนะครับ ตอนที่ช่างหนุ่มชกกับลุงต้อยที่จะเข้าไปช่วยลูกสาว ช่างหนุ่มนี่เป็นน้องเขยของลุงต้อยนะครับ มาได้กับน้องสาวลุงต้อย แล้วก็บ้านก็อยู่ติดกันนะครับ ฝาเดียวกันเลย ทีมงานตัวพ่อไปคุยกับทั้งสองฝ่ายมาแล้วนะครับ ช่างหนุ่มบอกว่ามันเป็นความแค้นที่บ่มเพาะมานาน ยี่สิบ ปีแล้วครับ พอเริ่มไม่ถูกกันมันก็มีปัญหากันมาตลอดครับ จากเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง จากเรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ ฟังช่างหนุ่มครับ
จริงไอ้ไอ้ไอ้ที่ว่ามันทำให้ต้องระเบิดอารมณ์ในวันนี้
อ๋อสาเหตุมันตบหน้าผม
เมื่อเช้าเหรอ
ไม่หลายปีแล้วผมบอกว่าไอ้ที่สะสมไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยเก็บบัญชีทีเดียว
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ส่วนไอ้ผู้หญิงนั้นชักสีหน้าใส่ด่าแม่ด่าไอ้ควายด่านู่นนี่ผมก็เลยทนไม่ไหวครับ
ครับเมื่อเช้านี้เป็นไง
เลยก็ต้อง นะ
เมื่อเช้านี้เป็นไง
มาเช้านี่ชักสีหน้าใส่ผมบอกว่าให้เลื่อนรถเพราะว่ารถผมถอยหลังเข้าไม่ได้มันบอกว่าไม่เลื่อนไม่ถอยมีอะไรไหมผมก็เลยบอกอ่าถ้าอย่างนั้นได้เดี๋ยวเจอกัน
ครับ
ผมก็เลยเต็มที่แล้วผมบอกแล้วว่ามันสะสมมานานจนถึงว่าจุดหนึ่งมันจะต้องระเบิดแต่ว่าไม่ใช่ระเบิดเรื่องใหญ่ผมบอกว่าจะทำเรื่องเล็กจะให้เป็นเรื่องใหญ่
ครับ ครับก็เลย
ก็เลยเอาซะเลยครับสองคนดีครับว่าเก็บคนเดียวไม่ได้ครับ
เอาสองคนเลยเหรอ เอาไปกี่นัด
เพราะไม่อย่างนั้นแฟนผมอยู่ลำบาก
ยิงไปกี่นัด
ผมจำไม่ได้ผมรู้อย่างว่าผมยิงหมดแม็กเพราะแล้วในแม็กกาซีนผมผมก็จำไม่ได้ว่ามีกี่มีกี่ลูก
ไม่ได้คิดอะไรเลยเหรอ
ไม่
ยิงใครก่อนอ่ะ
ยิงผู้ชายก่อน
แล้วก็
แล้วก็เดินตามไปยิงผู้หญิง
ครับอืม
มันท้าท้าก็ยิงเลย อ่าแล้วนี่เอ่อ แม่ใส่
อืม
อ่าผมก็เลยทนไม่ไหวแล้วผมบอกว่าสะสมผมบอกว่าเดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวเราเคลียร์งานของเราให้เรียบร้อย
อืม แล้ว
ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่เราก็จะจัดการละ
ปืนนะปืนพกมาเลยไหมเตรียมมาไหมวันนี้เตรียมการมาไหม
ไม่ปกติผมก็ไว้อยู่แล้ว
อ๋ออยู่ที่นี่อยู่แล้วใช่ไหมวันนี้ขับรถเบนซ์มา
ฮะ เพราะว่าอีกคันผมมาไปทำสีอยู่
อ๋ออันนี้รถเบนซ์พี่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ซื้อมือสองมา
ไอ้นี่ก็คือที่ก่อเหตุนี้พี่ยอมรับสารสภาพทุกอย่างเลย
ทุกอย่างครับเพราะว่าผมผมทำใจไว้ตั้งหลายปีแล้วครับผมบอกว่าถ้าผมทำอะไรลงไปนั่นคือผมรับสภาพหมดเลย
ครับของพี่นี่เขาเรียกว่าช่างอะไรช่างหนุ่มเหรอ
ใช่
อู่ช่างหนุ่มมีมีชื่ออู่ไหม
ไม่มีชื่อผมเอง
แต่เขาเรียกว่าช่างหนุ่ม
ใช่
ซ่อมอะไรพี่
ซ่อมรถเก๋งเนี่ยรถลูกค้าประจำ
อ๋อ
ไม่มีหน้าใหม่
โอเค
ทีนี้มาฟังอีกฝ่ายนะครับ ป้าดวงจันทร์ซึ่งลูกสาวและก็ลูกเขยถูกช่างหนุ่มยิงเสียชีวิตนะครับ ว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น และก็เรื่องราวมันเป็นมายังไงครับ
เกิดเกิดมันเกิดอะไรขึ้นยังไง
ตอนแรกอันลูกเอ้ยอันขับรถเข้ามาเอาตอนแรกเลยน่ะหนงตอนเรือเรือนรถคันที่ขาวที่จอดอยู่ตรงนั้นใช่ไหมแหละว่ามันกลับหัวรถไม่ได้พอกลับไม่ได้พอตอนเช้ามันมาจากหน้าม่วงพอหน้าม่วงเสร็จ ซึ่ง ก็พอลูกเคยข้ามาเสร็จ มันก็ยิงลูกเคยเลย
ครับ
พอยิงลูกเคยเสร็จ ป้าก็ได้ยินเสียงอีกสามเท่นัดมันจะก้าวไปยิงลูกสาวในบ้านนะว่ะ
ครับ
พอได้ยินเสียงซึ่งป้าบอกลุงว่าพอไอ้นุ่มยิงไอ้โตแน่นอน
ครับ
ปันเนี่ยนะป้าว่าแต่ลุงเดินข้าวมาพอเดินข้าวมาก็ไปหลอกกันอยู่ที่เครื่องซักผ้าไปยิงปืนกันอยู่
ครับ ครับ ครับ
ลุงยิงปืนนั้นลุงลุงยิง
อ๋อลุงชิงปืนเหรอ
ลุงยิงปืนเลี้ยวไปในร่างเครื่องซักผ้าไม่รู้อยู่ตรงไหน
อ๋อแฟนป้าเนี่ยใช่ไหมอืม
ค่ะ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 ลุงต้อยเนี่ยถือเล่นถือลุงต้อยอ่าซึ่งพอสักเดียวก็
ครับ
ป้าข้าวหมอมันยังตืบลุงต้อยเลยลาวติดเครื่องซักผ้าตืบตืบแต่เนี่ยก็ห้ามไม่ก็ห้ามซึ่งป้าก็มาถึง
อืม อืม อ่า
พอไปได้แล้วลุงเต้ยนอนอยู่ในบ้านมันยิงไม่ได้เหลียวหลาวนุ่ง
ครับ
แม่เออแม่เออไม่รู้ยิงข้าวน้อยไอ้นี่นอนแนงอยู่เดียวในรถแต่ป้าโคตรลูกเอ้ยยังเที่ยวเหลียวลูกเอ้ยเล็กเดียวใจนะ
ครับ อืม อืม เขารบอะไรกันนะเขามีเรื่องอะไรกัน
ว่านั่นเนี่ยเรื่องเรือนรถคันที่เขาที่จอดฝั่งนู้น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 
รถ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 เก๋ง
อ่า
มันมัน
มันเดินหน้าถึงมันถอยหลังไปยีดเพราะมันมันกลับหัวไม่ได้
ครับ
อ่าก็นองเดินไป ซึ่งมันไม่เร่งเลยเลยนะเนี่ยอ่าไอ้ไอ้ตัวจะยิงมันมันมันฉันว่าน่ามันจะเตรียมปืนไว้แล้วเพราะมันมีปืนป้าก็
อ๋อ ก็คือเขาเขาเขาถอยรถไม่ได้เหรอประมาณนั้นเหรอ
คนนี้ถอยไม่ค่อยได้ถอยนี่มันจบแรง
ใช่ใช่แก
ไอ้เนี่ยเด็กอูเนี่ยมันจบแรง
อ่าอ๋อ
อ่า มันต้องคนพี่น้องนี่เมียมันกับลุงต้อยยันไอ้เนี่ย
ลุงทอยคนไหนคนเนี้ย
ลุงชุลาชานี่แหละ
อ่า
ที่ใกล้นุ่มกับปลาอยู่นั่น
ครับ ทั้งคนนี้เป็นอะไรกันนะคนยิง
ไอ้คนยิงอันน้องเคย
เป็นน้องเคยของ
ค่ะน้องเคยของลุงต้อย
แต่เป็นแฟนแฟนแฟนป้านะอ๋อลุงตอยทั้งนี้ก็เป็นน้องเคยของลุงตอย
แว่นปลาเนี่ยค่ะอ่า ใช่
อ๋อน้องเคยกันนะ
น้องเคยลุงต้อย
อ๋อ
ซึ่งปาน เล้งเลยว่าลูกเอ้ยอย่าเดี๋ยวตามมีเกี่ยวเทียงกันเลยนะ
เออ
กะเทียงกัน
แกอืม นั่นหรือไม่นี่หรอกเลย
มันไม่ทุกข์กันอยู่แล้วมันคนหลวงเข้าใจไหม
อ๋อ
ไม่ทุกข์กันอยู่แล้วค่ะ
ไม่โตก็อยู่แล้วใช่ไหมเขาทำอูใช่ไหม
ทำอู
อ๋อ
บางทีนะมันมิ้นมังไรมังเราก็ไปวาบเลยนะเป็นลมบางทีนะ
อ๋อ อ๋อ
อืม
อ๋อถึงวันนี้ก็ระเบิดกันเลยนะ
วันมันเทียงอะไรวันแหละค่ะวันนี้ป้าคิดในใจว่าวันนี้แหละน่าจะทุกยิ่งกันแน่ไม่รู้ใครแต่นั่นเลยป้าทำนุ่มปอโตเลียวก็มาป้าไม่ทันได้โบกรถลูกใช่ไหม
อืม โอเค อืม ว่าจะฆ่าไปอ่ะ
ว่าโตไม่ต้องเข้ามาลูกวันนี้ไอ้นี่มันเตรียมปืนไว้แล้ว
อืม อ๋อ
แต่จริงอะนะไม่ถึงห้านาทีปัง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 
จริง อืมอืม
อ่าพอตักเดียวมันเราจะเข้าไปยิงหนองตุ้ยในบ้าน
อ๋อถึงกับแฟนปลา
อ่าจากตึงลุงต้อยข้าวมา
ลงซอยกามาอืมหมัด
ลุงต้อยข้าวมามันตรอมลงมามาคิดมาหลอกกันอยู่ที่ที่มุมเครื่องตักผ้า
อ๋อ อ๋อชิงปืนกันตรงนั้นนะนะ
ลูก ยิงปืนกันตรงนั้นนะว่านั่นแหละถึงกับปลามันมันเลย
โอเคโอเค อืม
มาแยกมาเลย
อืมโอเค
โอเค
เรื่องไอเรื่องไอเรื่องดินนี่มีปัญหากันมานานหรือยังไง
เรื่องดินนั้นมีปัญหากันมานานเลย เพราะว่าที่ในบ้านนั้นมันเที่ยวอยู่ครึ่งหนึ่ง
ครับ
ดินนั้นพอของมันไม่พอตามว่าไดเวียนใช่ไหมว่าไดเวียนอยู่ในบ้านมันนั้นถึงมันไม่พอถึงอันนองคนทุดโทงอันขอว่าลงตัวเออ ให้ ให้พี่อันทำเด็กนวลดีกันอยู่เลยนะก็ให้ทำมันไดเวียนถึงกับดินปลาเที่ยวอยู่ในบ้านกลึงนะแต่ลูกค้าไปเลยว่ากลึงนั้นก็ไม่มาแกลูกก็นะ
ครับ
อ่าถึงกับ
ซึ่งในตรงนี้ก็สร้างลำเหมอ
ตรงนี้อันเด็กลงนั้นนั้นก็สร้างในดินปลาในดินปลาปลาก็ไม่ใช่ของปลานะของลุงถึงกับมันมีเท่ารักกันลูกไปเลยเท่ารักกัน
อ๋อ เต อ๋อเตเลยเลยเสาไฟฟ้า
คือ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 งี้พี่
ครับ
ความเกี่ยวข้องญาติ
คือเริ่มมาจากเรื่องที่ดินที่มีการรุกล้ำกัน
นะ
และก็หลังจากนั้นก็คือ
การน้องเตยมันเล้งไปเรื่อยๆแล้วลูกสาวก็ดีกว่า
ครับ แล้วก็ระหองระแหงกันมาตลอด
ได
แล้วก็ก็พานว่า
้
มีการร้องเรียนเรื่องเรื่อง
มีมีการ
อ้
เรื่องส่งกลิ่น
ร้องเรียน
าวกลิ่นมินเสียงดังมินน้ำมัน
เรื่องเรื่องเสียงดัง เสียงดังกลิ่นเหม็นอ่าแล้วใครร้องเรียนคุณป้าร้องเรียนเลยเหรอ
น้องเตยเลยลูกสาวเลย
อ่าลูกสาวร้องเรียนไปที่
อ่า
จ้า
เทศบาลให้มาตรวจ
อ่า
จ้า
สอบอย่างเงี้ยนะ
ก็มาหลายครั้งแล้วรู้ไม่ทำ
เออ
ครับ
ไงไม่รู้
ก็คือร้องเรียนหลายครั้ง
ครับ
จ้
แล้วนะ
ครับ
า
แล้วก็ก็ไม่ถูกกันมานะ
นั่นเลยก็ไม่ถูกกัน
ก็มองหน้ากันไม่ติด
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว
มองหน้าไหม อืมต้องห้ามปีอะไรหรอก
อ๋อทะเลาะกันมาสองสองสามปีแล้ว
อืม
ก็เล่นกันไปปนนั้นแหละกระเตบกระตอกกันน้อยๆนะ
อ่า ครับ
อ่าอ่าแต่ว่าตอนหลังที่ไม่ได้คุยกันเลย
แล้วก็
ไม่คุยกันเลยพอตั้งค่ะ
ไม่คุยกันเลยไม่ไปไม่มาหาสู่แล้ว
ไม่ไม่
ทั้งทั้งพี่ชายเขาทั้งเมียเขาก็
คือทั้งทั้งสอง
ค่ะค่ะค่ะ
ทั้งทั้งทั้งแฟนป้ากับเมียเขาก็คือไม่ไม่คุยกันละพี่น้องกันก็คือไม่คุยกันละ
ไม่โทษกันเลยไม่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 คุยกันเลย ค่ะขนาดปลายคุยกับลุงก็ให้คุยอย่างนั้นแหละ
อืม
อ๋อป้าก็พยายามเป็นตัวกลางให้แต่ว่าเขาก็ไม่คุยกัน
ใช่เขาไม่คุยอืมอย่างนี้
อืม
ถึงเด็กยาวนี่เด็กว่านี่ปลากันเล่งเดียวค่ะ
อ่า แล้วป้าได้ไปดูลูกสาวหรือยังเนี่ย
ไม่เนี่ยหนังของใจนู้ไม่โลตั้งลูกเคยลูกเท้าตั้งลุงอยู่โรงพยาบาลเป็นนี้
อ่าลุงไม่เป็นไรลุงปลอดภัย
ป้าลูกเคยอ่ะ
อ่าลูกลูกเขยกับลูกสาวเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับเรื่องมันเป็นแบบนี้ดูข่าวให้เป็นข่าวนะครับอย่าไปมีอารมณ์ร่วมไม่ต้องเข้าข้างใครแค่ให้รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไงจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ครับมันคือความสูญเสียของทั้งสองฝ่ายนะครับนี่ดีนะครับที่ทั้งช่างหนุ่มคนยิงแล้วก็หลานทั้งคู่ที่ถูกยิงตายไม่มีลูกครับไม่งั้นนี่ไม่มีใครรับได้ครับกับเหตุการณ์แบบนี้สุดท้ายเรื่องนี้ช่างหนุ่มก็ถูกดำเนินคดีหลานก็เสียชีวิต ยี่สิบ ปีจบกันวันนี้ครับ